ตำรวจนะครับโอ้โห ผู้การมาเองนะครับวันนี้ ผู้การรับประทาน คะน้าหมูกรอบนะครับ สุดยอดจริงๆไม่ธรรมดานะครับผู้การ กินอย่างอร่อยอร่อยโอ้โห ขอโทษนะฮะ กับข้าวยังมาไม่ครบเลยผู้การฟาดละรอไม่ไหว อร่อยไหมครับ ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านว่าไงนะ ผู้การ แซ่บไหมครับ แซ่บ บอกหลานๆว่าไงไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ มากับหลานเขยเป็นยังไง ไม่ใช่มากับหลานเขยอร่อยได้ไง มากับหลานเขยไม่ต้องเป็นห่วง หลานเขย หลานเขยดูแลดี ไม่บอก อืม ผู้ชมทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราจะดูแลท่านผู้การเป็นอย่างดี อ่า วันนี้ผู้การนะครับ อ่า ผู้การนะครับวันนี้ผู้การ ผู้การทานอย่างอร่อยอร่อยนะฮะ สุดยอดจริงๆ ผู้การนะครับ ผู้การดิด ผู้การประดิษฐ์ ยอดมองทางข้าง นึกว่าสอนรามนะฮะ โอ้โห ด้านหลังเอาพี่เวียชัดๆเลย ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้านะครับโอ้โห ผู้ชม โอ้ยนี่มัน โอ้โห จิ้งจอกอ่า อสรพิษ อ่าล้านปี กลับมาอาหังการ ยุทธภพ ขี่พายุ ตะลุ หิมะ ฝงหวิน โอ้โห <laughs> บอกแล้วผู้การผู้การดิด วันนี้ทานข้าวอร่อยมากเลย ตั้งแต่ มาจากขอนแก่นเนี่ยเดินทางมาสู่ แก้งคร้อ และแล้วเขาก็เดินทางต่อไป ด้วย เปิดประทุนนะฮะ หนองบัวแดง จากหนองบัวแดง เขาอยู่ไม่ได้ฮะ เพราะว่าจอมยุทธต้อง ท่องพบไปเรื่อยๆเลยทีเดียว <laughs> ที่นั่นไม่มีคู่ต่อสู้อีกแล้ว ปัจจุบันนี้เขาอยู่เมืองหลวงแล้วครับ ที่เมืองหลวงแห่งนี้ เขาต้องพบกับเอ่อ ศิวิไลแล้วก็ต้องต่อสู้กันมากมาย บอกว่า โอ้โหโอ้โหไม่คุยดีกว่านะ พูดมากเจ็บคอ <laughs>